สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับผมก็นำพระปิดตาหลวงปู่ไข่ วัดเชิงเลนเอามาให้เพื่อนๆได้ชมและก็ศึกษากันนะครับ ชื่อเสียงของหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนั้นนะครับ โด่งดังมาหลายทศวรรษ เพราะเป็นพระเกจิอาจารย์ ผู้สร้างพระปิดตาเนื้อผงคลุกรักที่มากด้วยพุทธคุณ แล้วท่านก็เป็นพระนักปฏิบัติ ซึ่งท่านออกธุดงค์15 ปีก่อนที่จะมา พักอยู่ที่วัดเชิงเลนเป็นวัดสุดท้าย ในปีพ.ศ. 2460 วัตถุมงคลของท่านก็เริ่มออกสู่สายตา ผู้ที่มานมัสการเป็นครั้งแรก แต่ละครั้งที่ท่านสร้างจะมีจำนวนไม่มากนัก โดยยึดหลักว่าหมดแล้วก็ทำใหม่ วัตถุมงคลที่ได้รับความนิยมมีด้วยกัน3ชนิดใหญ่ๆ คือ พระปิดตา เหรียญรูปไข่ และพระอรหันต์กีบบัว หลวงปู่ไข่มรณภาพเมื่อปีพ.ศ. 2474 สำหรับพระปิดตาเนื้อผงคลุกรักนั้น นับว่าเป็นพระปิดตาที่เป็นที่นิยมและแสวงหา แต่ก็หาได้ยากองค์หนึ่ง ในวงการทีเดียว เริ่มสร้างมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2460 จากองค์นี้ที่เอามาให้เพื่อนๆได้ชม จะเห็นความ เหี่ยวย่นของผิวพรรณวรรณะ ขององค์พระนะครับ อย่างลักษณ์เนี่ยถ้าเรา ใช้กล้อง 60x นะครับส่องเนี่ยเราจะเห็นเลยว่า ลักษณ์เนี่ยจะเหี่ยว ย่นนะครับ แล้วก็การยุบตัวของลักษณ์เนี่ยจะเห็นได้ชัดเจนนะครับ ส่วนด้านหลังจะอูมเป็นหลังเก่า นะครับ เห็นไหมครับคนนี้จะซูมเห็นไหมครับเนื้อที่ทะลุลักไป ที่ชุบลักนะครับ ทะลุลงไปก็จะเป็นเนื้อผงคลุกรักเห็นไหมครับ ส่วนคราบขาวๆที่เราเห็นนั่นคือคราบของ ผงปูนนะครับ ที่มีการระเหยขึ้นมานะครับ ความชื้นระเหยขึ้นมาบนพื้นผิวขององค์พระและนำผงปูนขึ้นมาด้วยนะครับ พร้อมน้ำมันนะครับ พอแห้งแล้วก็ยังค้างอยู่นะครับ เห็นไหมครับ ความเหี่ยวย่นมีทุกพื้นที่ขององค์พระ ต้องยอมรับจริงๆนะครับว่าหลวงปู่ไข่นะครับ ท่านเป็นพระที่ ทั้งเรียน เก่งเรียนปริยัติแล้วก็มาปฏิบัติกรรมฐานและท่านก็ออกธุดงค์ นะครับคือครบเครื่องจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับแล้วก็พระอาจารย์ของท่านก็มีหลายองค์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมมองว่าพระปิดตาของหลวงปู่ไข่เนี่ย ค่อนข้างจะเข้มขลัง และก็เป็นที่ นิยม ของผู้ที่รักชอบ พระของหลวงปู่ไข่นะครับ โดยเฉพาะพระปิดตานะครับ เห็นไหมครับ เหี่ยว ฉ่ำนวล เห็นไหมครับ ความเป็นธรรมชาตินะครับ การยุบตัวนะฮะ ขอบด้านข้างจะสูง นะครับขอบด้านข้างเนี่ยขององค์พระเนี่ยจะสูง แล้วก็พระเนี่ยจะยุบบุ๋มลงไปเป็นแอ่งกระทะ ขอบคุณมากครับ ครับอันนี้ก็เป็นกล้อง2เลนส์นะครับ เลนส์ใหญ่นะครับที่เราเห็นนะครับจะเป็นเลนส์ 30x นะครับ ก็ใช้ส่องดูรายละเอียดของ องค์พระนะครับ แบบไม่เจาะลึกนะครับก็จะเห็นรายละเอียดขององค์พระทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นตำหนิเป็นอะไรพวกนี้นะครับ ส่วนอันเล็กเนี่ยจะเป็น 60x นะครับซึ่งจะเป็นเลนส์ที่เจาะทะลุทะลวงนะครับ ถ้าคนที่ ดูพวกพระเนื้อผงพระสมเด็จอะไรพวกนี้นะครับก็จะใช้ตัวนี้ในการเจาะดูเนื้อนะครับ จะให้รายละเอียด ดูแคลไซต์ดูอะไรมันจะให้รายละเอียดได้ดีมากนะครับแล้วก็จะมีไฟ2ดวงนะครับเนี่ยครับทั้งซ้ายทั้งขวาเห็นไหมครับถ้าดู 60x ก็ปรับไปทางซ้ายนะครับดู 30x ก็ปรับมาทางขวานะครับ ส่วนอันนี้นะครับ ก็จะเป็นแม่เหล็กแรงสูงนะครับที่ใช้ในการตรวจดูนะครับ พระสมเด็จนะครับวัดระฆังนะครับว่ามีผงเหล็กไหลไพดำผสมอยู่หรือเปล่านะครับก็จะใช้แม่เหล็กแรงสูงอันนี้นะครับ แล้วก็อันนี้นะครับก็จะเป็นกล้อง 1000x นะครับที่ผมใช้อยู่นะครับใช้ดีมากครับตัวนี้ก็มีความเสถียรมากนะครับคือภาพ ไม่ เขาเรียกอะไรไม่โคงเคงไปไม่โคงเคงมานะครับเจาะลึกเห็น นะครับทำให้เราเห็นอะลาโกไนท์นะครับการก่อเกิดของ เนื้อปูนนะครับก็จะใช้ตัวนี้นะครับจะมีจอให้ดูนะครับ อันนี้เขาจะมีจอมาให้เลยนะครับ ก็จะสะดวกนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้ใช้โทรศัพท์นะครับแต่ถ้าเราใช้รุ่นนี้ 1000x นะครับก็จะ ใช้ USB ที่ต่อจากตัวกล้องเนี่ยนะครับเข้ากับโทรศัพท์นะครับ ในรุ่น Android นะครับก็เพื่อนๆท่านไหนสนใจก็สั่งเข้ามาได้นะครับ การใช้น้ำยาทดสอบแคลไซต์นะครับ ให้หยดน้ำยานะครับ เพียง1หยดเล็กๆเท่านั้นนะครับ สังเกตการเกิดฟองนะครับ อย่างที่1เลยนะครับ ไม่มีฟองแสดงว่าพระไม่ได้ทำจาก ปูนเปลือกหอยนะครับ อาจจะทำมาจากเรซินนะครับ 2นะครับ ฟองเล็กเกาะติดอยู่ที่ผิวพระไม่ขยับไม่ขยื่นเลยนะครับ จะเป็นพระใหม่นะครับ 3 ฟองเล็กลอยขึ้นเร็วเป็นพระที่อายุอยู่ในหลัก10ปีนะครับ ไม่ทันยุคสมเด็จโตนะครับ 4. ฟองเล็กและฟองใหญ่สลับกันลอยขึ้นนะครับ เป็นพระที่มีอายุ อาจเป็นพระที่อยู่ในยุคปลายหรือยุคกลางที่ทันสมเด็จโตครับ 5. ฟองใหญ่ลอยขึ้นนะครับ และอยู่ในหยดน้ำได้นานนะครับ เป็นพระเก่ามีอายุนะครับ เป็นพระยุคต้นที่สมเด็จโตสร้างแน่นอน ขอบคุณครับ ถ้าเพื่อนๆชมแล้วถูกใจก็กดถูกใจนะครับ แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ จะมี3ข้อให้เลือก เราก็เลือกคำว่าทั้งหมดนะครับ แล้วกระดิ่งจะคอยเตือนเวลามีคลิปใหม่ออกมานะครับ แล้วก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆได้ชมด้วยนะครับ